คำขวัญของจังหวัดกาฬสินธุ์ เมืองฟ้าแดดโสงยาง โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมภูไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี กาฬสินธุ์เป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน จากหลักฐานทางโบราณคดีบ่งบอกว่า เคยเป็นที่อยู่อาศัยของเผ่าละว้า ซึ่งมีความเจริญทางด้านอารยธรรมประมาณ 1,600 ปี จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เริ่มตั้งเป็นเมืองในสมัยรัตนโกสินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2336 โดยท้าวโสมพมิตร ได้อพยพพร้อมด้วยไพร่พล หลบภัยมาจากดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และมาตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำปาว เรียกว่าบ้านแก่งสำโรง แล้วได้นำเอาเครื่องบรรณาการเข้าถวายสวามิภักดิ์ต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ต่อมาได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า ยกฐานะบ้านแก่งสำโรงขึ้นเป็นเมือง และพระราชทานนามว่าเมืองกาฬสินธุ์หรือเมืองน้ำดำ ซึ่งเป็นเมืองที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มาตั้งแต่สมัยโบราณกาล ทั้งมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ท้าวโสมพมิตรเป็นพระยาชัยสุนทร ครองเมืองกาฬสินธุ์เป็นคนแรก จังหวัดกาฬสินธุ์แบ่งการปกครองออกเป็น 18 อำเภอ คืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์ อำเภอยางตลาด อำเภอกำมะลาไสย อำเภอสหัสขันธ์ อำเภอสมเด็จ อำเภอกุชินารายณ์ อำเภอท่าคันโท อำเภอเขาวง อำเภอห้วยเม็ก อำเภอคำม่วง อำเภอหนองกรุงศรี อำเภอนามน อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอร่องคำ อำเภอสามชัย อำเภอนาคู อำเภอดอนจาน และอำเภอฆ้องชัย มีพื้นที่จำนวน 7,055 ตารางกิโลเมตร ประชากรประมาณ 982,578 คน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัด ตั้งอยู่เลขที่ 3/47 ถนนบายพาสทุ่งมน อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่ความรับผิดชอบทั่วทั้งเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีโครงสร้างการบริหารดังนี้ ฝ่ายบริหารประกอบด้วย นายยงยุทธหล่อตระกูล เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายประยงโมกพา เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคนที่หนึ่ง นายจงกลรัตน์ดอนโอลาน เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคนที่สอง พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษา และเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวน 5 คน ฝ่ายนิติบัญญัติ โดยมีนางจารุณีพิมพนิษฐ์ ณ นครพนม เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวน 30 คนจาก 18 อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ ฝ่ายข้าราชการประจำ มีนายวีรศักดิ์ภูครองหิน เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 234 คน โดยแบ่งส่วนราชการออกเป็น 8 ส่วนราชการกับ 1 หน่วยตรวจสอบดังนี้ สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด กองกิจการสภา กองแผนและงบประมาณ กองคลัง กองช่าง กองพัสดุและทรัพย์สิน กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กองส่งเสริมคุณภาพชีวิต หน่วยตรวจสอบภายใน และมีโรงเรียนมัธยมอยู่ในสังกัดจำนวน 12 โรงเรียนคือ โรงเรียนเมืองสมเด็จ โรงเรียนนาเชือกวิทยาคม โรงเรียนลำปาววิทยาคม โรงเรียนขมิ้นพิทยาสรร โรงเรียนคลองขามวิทยาคาร โรงเรียนดงมูลวิทยาคม โรงเรียนทรายมูลวิทยาคม โรงเรียนหนองชุมแสงวิทยาคม โรงเรียนเนินยางประชาสามัคคี โรงเรียนหนองห้างพิทยา โรงเรียนบัวขาว และโรงเรียนจุมจังพลังราช มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 458 คน และมีนักเรียนในปีการศึกษาที่ 1/2555 จำนวน 7,226 คน ผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กำหนดกรอบวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกับกรอบยุทธศาสตร์ของจังหวัด และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติไว้ว่า พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การเกษตรก้าวหน้า การศึกษาสู่สากล ประชาชนมีสุขภาพดี ส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรม มุ่งนำการท่องเที่ยว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ฟื้นฟูชีวิตสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน จึงได้นำไปสู่นโยบายในการพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ดังนี้ พัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาด้านการเกษตร พัฒนาด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม พัฒนาด้านการท่องเที่ยวและกีฬา พัฒนาด้านสังคมและส่งเสริมคุณภาพชีวิต พัฒนาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นอกจากนั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ยังได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดที่ประสบกับภัยพิบัติต่างๆ โดยจัดส่งชุดเครื่องจักรกลขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ออกไปปฏิบัติงานในการช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในการเกรดปรับผิวจราจรลูกรัง ให้ประชาชนได้สัญจรไปมา และขนพืชผลทางการเกษตรได้สะดวกยิ่งขึ้น การขุดลอกลำห้วย คู คลอง หนอง บึง ให้เป็นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรกรรม ปศุสัตว์ และการประมง สนับสนุนเครื่องจักรกลขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล และเครื่องเป่าล้างบ่อน้ำบาดาล เพื่อใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตร นอกจากนั้นยังได้ส่งชุดซ่อมแซมถนนลาดยางออกปฏิบัติการ ในเส้นทางที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้ประชาชนได้สัญจรไปมา และขนส่งได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนในครั้งนี้ และขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบพระคุณค่ะ